มาค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีเขียนเลขให้นะคะ เด็ดๆเม็ดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะ ไม่ต้องแปล สำหรับคนงบน้อยนะคะ ตีลังกาซื้อนะคะ <laughs> สบายสบายเฮงเฮงรวยๆปังๆเลยงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะคะ 1 พฤศจิกายน 2565 เน้นๆนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะคะ ออกแน่นะคะ ตัวนี้นะคะ เลขลับวงในวัดนะคะ ท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชมไปดูตัวเลขโชคลาภนะคะ แล้วก็พยายามฟังให้จบคลิปนะคะ จะได้เข้าใจ แล้วก็จะได้ไม่สงสัยนะคะ จะได้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ฟังให้จบคลิปนะคะท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เลขนี้มะลิได้ขอปู่โดยตรงนะคะ มะลิบอกปู่ฤาษีว่า นอกจากตัวเลขธูปพิธีบวงสรวงแล้ว ปู่ฤาษีมีเลขในใจไหมนะคะ ท่านก็บอกว่ามีนะคะ เลยถามปู่ว่า ปู่บอกหน่อยเลขตัวไหนนะคะ ปู่ท่านก็เลยเขียนให้นะคะ เป็นเลข 85 นะคะ เน้นๆนะคะ หางเดียวนะคะ น่าจะเป็นบนนะคะท่านผู้ชม 85 เน้นๆนะคะ หรือว่าบนล่างไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ชอบก็จัดนะคะ แล้วก็ถามปู่ว่าวันที่ 5 วันที่ 6 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ วัดสว่างธรรมดามีกฐินใช่ไหม ท่านก็เลยบอกว่าวันที่ 5 วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ที่จะถึงนี้ งานบุญกฐินนะคะ กองละ 1 บาทนะคะ กองละ 1 บาท 20 กองก็ 20 บาทนะคะ 100 กองก็ 100 บาทนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ มะลิก็เลยบอกปู่ฤาษีว่า ถ้าเลขออกตัวนี้จริงๆนะคะ ร่วมบุญกฐินกับปู่ 50,000 กองนะคะ วันนี้มะลิก็ขอตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเป็นสักขีพยานให้ด้วยนะคะ ขอให้เทวดาได้รับรู้นะคะ แต่จะยังไงก็ตามนะคะ ก็จะทำอยู่แล้วนะคะ ถึงโชคลาภจะเข้าไม่เข้าก็ทำอยู่แล้วนะคะ เรื่องทำบุญนะคะ ทำตลอดนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องบุญนะคะ แต่ว่าถ้าได้โชคที่ปู่ท่านเขียนให้นะคะ ทำบุญกฐินกับปู่เลย 50,000 กองนะคะ คิดว่าเลขตัวนี้คงจะพิจารณาได้นะคะ คงจะไม่อั้นนะคะ <laughs> อย่าอั้นนะคะ อย่าอั้น <laughs> ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เลขตัวนี้เป็นเลขที่มะลิชอบมากนะคะ เลข 58 นี้นะคะ ท่านผู้ชมจะชอบไม่ชอบก็พิจารณาตามใจของท่านผู้ชมนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ สำหรับบุญกฐินสามัคคีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ชมร่วมบุญได้ตามกำลังนะคะ ขอเป็นปากเป็นเสียงให้กับท่านผู้ชมจะได้ร่วมบุญกันนะคะ ทำบุญได้บุญนะคะ ยิ่งกว่าถูกหวยนะคะ บาปบุญมีจริงนะคะ ทำบุญกฐินกองละ 1 บาทนะคะ มีที่ไหนคะท่านผู้ชม หรือตามกำลังศรัทธานะคะ ทำบุญกี่กองก็ได้นะคะ พันกองหมื่นกองก็ได้ หรือว่า 1 บาท 2 บาทก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าโชคจะเป็นยังไงนะคะ ทำบุญไว้ก่อนนะคะ เรื่องโชคลาภเป็นผลพลอยได้นะคะ แต่ว่าถ้าได้โชคก็อาจจะมีกำลังมากหน่อยนะคะ อาศัยเทวดานะคะ ท่านใดจะร่วมบุญก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ วันที่ 5 วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 นะคะ งานบุญกฐินวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ วันที่ 5 นี้เป็นวันรวมนะคะ ส่วนวันที่ 6 เป็นวันถวายกฐินสามัคคีนะคะ สามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ด้วยบุญกุศลนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ